สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้มัลติมิเตอร์และการหาขั้ว PFI ครับ
จากแบตเตอรี่ผ่านฟิวส์เมน 60 แอมป์ ไปยัง ฟิวส์ 15 แอมป์
ดูที่ว่าเอ็มไหน
นี่ครับ มึงก็จิ้มไว้ดิจะเข้าทำไม
ครับผม ต่อไปจูน
ไปยังสวิตช์กุญแจ จากปลั๊ก IG 2ขั้วที่ 6
นี่
ปากไอจีสอง
ข้างล่างข้างล่าง
ตัวที่อะไรนะ
ขั้วที่ 6
มีสองคนที่
ใช่เหรอพี่
ใช่เหรอไอจีใช่ไหมไม่ใช่ ต่อเลย
ผ่านสายไฟเส้นสีขาวไปยังฟิวส์ 15 แอมป์
อ่ะคือจะมาแอมอยู่นี้
นี่นะนี่จิ้มกล้องนู้น
นี่
อ๋อต้องกล้องเหรอ ครับผม
ผ่านสายไฟเส้นสีน้ำตาล
เสียงตาม
ไปยังปลั๊ก BD1 ขั้วที่ 1
บีใช่ป่ะ
หนึ่งคนที่หนึ่ง
ปลั๊กนี่ปลั๊กอะไรวะ
ไปต่อเลยอ๋อ
ปลั๊กนี่ปลั๊กบีป่ะ
ผ่านสายไฟเส้นสีดำแดงไปยังข้อต่อร่วม ผ่านข้อต่อร่วม ไปยังสายไฟเส้นสี ดำแดง ไปยังหัวฉีดตัวที่ 1
นี่ตัวที่
นี่ครับ
นี่ตัวที่หนึ่ง
ผ่านสายไฟเส้นสีดำส้ม
ลอง
ไปยังปลั๊กบีขั้วที่ 1
ความบีวันที่หนึ่งสีส้ม
นี่
เฮ้ย
ผมไม่เห็นเลย
จากข้อต่อร่วมผ่านสายไฟเส้นสีดำแดง ไปยังหัวฉีดตัวที่ 2ผ่านสายไฟเส้นสีดำเหลือง
นี่ครับ นี่ครับ
ไปยังปลั๊กบีขั้วที่ 2
ตัวที่สอง
จากข้อต่อร่วมผ่านสายไฟเส้นสีดำไปยังหัวฉีดตัวที่ 3ผ่านสายไฟเส้นสีดำเหลือง
นี่ครับ
ดำขาวไปยังปลั๊กบีขั้วที่ 3
บีคนที่สาม
จากข้อต่อร่วม ผ่านสายไฟเส้นสีดำแดงไปยังหัวฉีดตัวที่ 4ผ่านสายไฟเส้นสีดำน้ำเงิน ไปยังปลั๊กบีขั้วที่ 4
ต่อเลย
อันนี้
ดีเจรัน
ผ่านข้อต่อร่วมขึ้นไป สายไฟเส้นสีน้ำตาล ไปยังปลั๊กทีขั้วที่ 6 แล้วต่อ ปลั๊ก B ขั้วที่สองเสร็จแล้ว ผ่านปลั๊ก A ขั้วที่สาม
อ่ะ
หลอดไฟสีดำแดง ไปยังอุปกรณ์อื่น
ไปยังอุปกรณ์อื่น
อันนี้คือ ฟิว จากฟิว15 แอมป์
15 แอมป์
ผ่านสายไฟเส้นสีน้ำตาล
นี่ป่ะ
ไปยังปลั๊ก BA1 ขั้ว11
B ครับ B A 1 S
ผ่านสายไฟเส้นสีดำแดงไปยังข้อต่อร่วม จากข้อต่อร่วมผ่านสายไฟเส้นสีดำแดงไปยัง เขาเรียกว่าอะไร หัวฉีดเอ้ยไม่ใช่
คอยคอยคอย
ไปยังคอย แล้วก็มานี่ใช่ไหม จากคอยผ่านสายไฟเส้นสี เขียวแดง
นี่ครับ โอ้ทอดนี้
ไปยัง
บันไลป่ะ อืม
ไปไหนต่อ
เอาก่อน
นี่มาไหนต่อนะลืมไปแล้ว
อืมนี่อะไร อะไรนี่ แล้วย้ายอยู่นี้ อะไรนี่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 
เขาเรียกว่าอะไร
คอย
โอเค
คอยตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่
จากคอยตัวที่สองผ่านสายไฟเส้นสี อันนี้อยู่นี่
เกี่ยวดำ
เขียวดำ
นี่ครับ
เกี่ยวกับ ตามไปอะไรนะ ไปยังไง
จากคอยตัวที่สาม
คอยตัวที่สาม ไปยัง
ที่เจ็ดแล้ว
ปลั๊ก สี่ ด้วยสายไฟเส้นสีขาวดำ
นี่ครับ
คอยตัวที่สี่ จาก ไปยังปลั๊กตัวที่สี่ จะด้วยสายไฟเส้นสีขาวดำ
ผ่านสายไฟเส้นสี ไปยังข้อต่อร่วม
ก็รวมไปไหนต่อ
ลงเตาเลยได้ไหม
ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ
ไปไหนต่อวะ
แอมผ่านสายไฟเส้นสีน้ำตาลไปยังปลั๊ก BA1 ขั้วที่11ผ่านสายไฟเส้นสีน้ำตาล มายังปลั๊กที่1ของคอยแต่ละตัว
เอ็ไม่ได้เหรอ
จาก คอยที่1ขั้วที่2ผ่านสายไฟเส้นสีเหลืองมายังปลั๊ก B ขั้วที่24
ปี
มีคนที่ 24
โอ้ 24แล้วนะ
ไม่ต้องจิ้มดูว่ามันสีเหลืองเปล่า
นี่ นี่เหลืองเหลือง ครับผมสีเหลือง
คอย ขั้วที่1ผ่าน สายไฟเส้นสี เขียวแดงเขียวคาดแดง ไปยังปลั๊ก B ขั้วที่8
บี
สี่คนที่8
บีโคแปด นี่นี่นี่บักบีโคแปดอยู่นี่ นี่ใส่ไปได้เรียอะไร
เขียว
เขียวแดงอ่ะ
นี่นี่นี่เขียวแดง เขียวแดง
จากคอยตัวที่สอง ตัวจากคอยตัวที่สองไปสามพาแต่ไปเส้นสีเขียว พาดดำ ไปยังปลั๊ก B ขั้วที่9
9
เขียวคาดดำนี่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 เออนั่นแหละ นี่นี่ นี่ฮะ
เฮ้ยนี่นะครับวัยรุ่น
ไป ไป เอาไป
จากคอยตัวที่สาม
ตัวสาม
ปลั๊กที่สี่ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำ ไปยังกาว เฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้ว่า จากคอยตัวที่สามไปสามผ่านสายไฟเส้นสี
เขียวส้ม
เขียวคาดส้มไปยังปลั๊ก10ปลั๊กบีขั้วที่10
นี่เขียวคาดส้ม นี่ เนี่ยจิ้วงะน่ะ นี่ครับผมเขียวคาดส้ม
จากคอยตัวที่สี่ปลั๊กที่สามผ่านสายไฟเส้นสี เขียวคาดเหลืองไปยังปลั๊กบีขั้วที่ 11
เขียวคาดเหลืองนี่นี่นี่ไหน เขียวคาดเหลือง นี่ครับผมเขียวคาดเหลือง
จากคอยตัวที่หนึ่งผ่านสายไฟ จากคอยตัวขั้วที่หนึ่งตัวที่หนึ่งขั้วที่สี่ผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำ ลงกาว
ยาวไปนี้
กาวอยู่นี่เพื่อน ส่งแต่ละตัวลงกาวครับ
มีงานต่อเลย มีงานเนี่ย
เอาว่าหาดิคิวอะไร15 แอมป์
นี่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 
อยู่ข้างใน
จาก ST2 ผ่านสายไฟเส้นสีขาว ไปยัง ปลั๊ก AD3 ขั้วที่4ผ่านสายไฟเส้นสีขาวคาดดำ ไปยังปลั๊กที่1อยู่ที่ตรงนี้แล้วมาผ่านสายไฟเส้นสี ขาวดำ ปลั๊กที่1ไปยังหน้า คอนแทค ไปยังปลั๊กที่1ผ่านสายไฟเส้นสีขาวคาดส้มเอ้ยดำคาดส้มไปยังปลั๊ก BA1 ขั้วที่2
คอยดูนะนี่บอกแล้วนะ
ไปยัง ST ไปยังปลั๊ก ST ขั้วที่1
ST เหรอ ST แป๊บดูกล้องนี้ฝากกล้องได้วะ ST อยู่ไหนวะ ST อยู่นี่ ST คู่หนึ่งใช่ป่ะ ST คู่หนึ่งใช่ป่ะ
คนหนึ่งนี่ไง
นี่ ST
ห้องนี้อ่ะ
โอ้ยปอเอ้ย
นี่ไง
กูถามจริงมึงยังต้องมานั่งหาอีกเหรอ
นี่อ่ะ
ยิงดูในกระดาษด้วย
แทนที่มึงจะเตรียมไว้ ไม่อยากมึงก็ไม่
ต่อไอ้ปอไหม
ผ่านไปยังปลั๊กที่1ผ่านสายไฟเส้นสี
จับสายดำไปเลย
ดำคาดส้ม ไปยังปลั๊ก BA1 ขั้วที่2ผ่านสายไฟสีดำไปยังข้อต่อร่วม
ก็ต่อรู้ว่า
ผ่านข้อต่อร่วม
เส้นสีดำ
ไปยัง ผ่านสายไฟเส้นสีดำไปยังปลั๊ก BA1 เอ้ยปลั๊ก B ขั้วที่1ผ่านสายไฟเส้นสี ดำคาดเหลืองไปยังปลั๊ก B ขั้วที่17
ดูดิดูไปไหน
นี่
ไปไหนกันวะ
สุดเลยอ่ะสุดทางละสอง
แข่งช่วง
นี่ครับ
แล้วเขาดูไฟเอาเหรอ
อืม มาที่เดิมมาที่เดิม
นี่เหรอ นี่เหรอ AT ขั้วที่5ให้สวิตช์สัมผัสกัน
นี่ตัวหาอยู่นี่
และไปยังผ่านสายไฟเส้นสีดำ ไปยังปลั๊ก AD3 ขั้วที่5ผ่านสายไฟเส้นสีดำ ไปยัง ฟิวส์10 แอมป์ ผ่านสายไฟเส้นสีดำ ไปยังปลั๊ก BD1 ขั้วที่2ผ่านสายไฟเส้นสี ดำคาดเหลืองไปยังปลั๊ก B ขั้วที่17
แล้วบี คน17นี่
บอกให้ดูสายไฟ
สายไฟเส้นนี้
นี่
นี่ครับผม
อะไรวะ
ลงล่างตรงนี้แล้วข้างบนน้ำเงิน
จาก U 20 แอมป์ EFI ไปยัง ปลั๊ก2 ผ่านสายไฟเส้นสีดำคาดเหลืองไปยังปลั๊กที่1ของสวิตช์
ใส่
EFI
ขึ้นก่อน น้ำเงิน
แล้วก็ผ่านสายไฟเส้นสีน้ำเงินไปยังปลั๊ก AD 2ขั้วที่15ผ่านสายไฟสีน้ำเงินไปยังปลั๊ก C ขั้วที่3ของแบตเตอรี่
บัตรสี่ก็ได้สาม
สี่
นี่
ดูส
สี่ข้อ
ี
ดูสีข้อสาม
สาม
สีอะไรสีอะไรได้ สีอะไร
สีเงินไง
สีน้ำเงินนี่
นี่ไง
ไป ทำให้หน้าคอนแทคสามารถการ ลงมายัง ปลั๊กที่1ผ่านสายไฟเส้นสีดำไปยังปลั๊ก DA1 ขั้วที่4ผ่านสายไฟเส้นสีดำ ไปยัง
นั่นแหละ
ผิดเส้น
ได้เหรอ
อันนี้แล้วขึ้นอันนี้ลงนี่ลงก่อน
ลงมานี่
ผ่านสายไฟเส้นสีดำไปยัง ปลั๊กเอ้ยไปยังปลั๊ก A ขั้ว11
ยังก็ต่อรวม
ผ่านก็
ผ่านสายไฟเส้นสีแดงไปยังปลั๊ก
แดง
C ขั้วที่2
สีแดงนี่ นี่อันใหญ่นะ
มันต้องขั้วหนึ่งก่อนดิสัตว์
สองอะ
เออ
เฮ้ยปลั๊ก
มันต้องนี้ก่อน
นี่ง้าวไปเลยตัวนั้นอ่ะเออ ตัวนี้ตัวอีกตัวนี้ตัวนี้เออ
อันนี้ไง อันนี้ก่อนอันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อย
นี่นะ
แล้วก็ไป
มันจบแค่สองเส้นก็จบแล้ว
แล้วก็มาปลั๊ก J ปลั๊ก J
ขั้วที่8
ขั้วที่8ผ่านสายไฟเส้นสี
เส้นสีแดง
แดง ไปยัง
ปลั๊กสีขั้วที่2
ปลั๊ก C ขั้วที่2
ตัวหนึ่งหรือตัวสอง
ขั้วหนึ่งแล้ว
นี่ไงข้อสองอันนี้
เออนี่ เออพูดผิด
แค่นั้นแหละพอแล้ว
นั่นแหละ
ครับ
ครับ